กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายวิรัช พันธุมผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ที่ผมลุกขึ้นกล่าว ปีนี้กรุงเทพน้ำไม่ท่วมครับแต่ประเทศไทยเนี่ย เป็นวัฏจักร หน้าฝนน้ำท่วม รัฐบาลประชาชนเดือดร้อน รัฐบาลต้อง ชดเชยค่าเสียหายให้กับประชาชน หน้าแล้งไม่มีน้ำ จะทำนา พืชผลเสียหาย รัฐบาล ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายอีก เป็นประจำ ผมเห็นเกิดมาแปดสิบปีตั้งแต่ปีสองสี่แปดห้า ก็ยังเป็นอย่างนี้ปีแปดห้าก็ท่วมอย่างนี้นะครับ ทีนี้ การแก้ปัญหา รัฐบาลอุตสาห์ตั้งสำนักงานทรัพยากรตามน้ำแห่งชาติทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้นมาแก้แต่ก็ เหมือนเดิม ปีนี้ผมจำเป็นต้องพูดเพราะว่า ผมได้รับการร้องเรียนจากชาวสิงห์บุรีว่า น้ำมันแช่ถังแล้วแช่อยู่ตรงนั้น อ่างทอง เหมือนกันน้ำท่วมแล้วก็แช่อยู่ตรงนั้น ของอ่างทองของท่าน ภราดรปริศนานันทกุลและท่านกรวี ปริศนานันทกุลก็ไปช่วยชาวบ้านอย่าง มากมาย เต็มความสามารถ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้น ผมจึงต้องเปิดดู Google เปิด Google Maps ครับแผนที่ทางอากาศ ทำไมนะครับ ผมเรียนท่านประธานว่า กรมชลประทานเนี่ย ผลักน้ำเข้าน้ำจากเจ้าพระยา ที่โครงการส่งน้ำและบำรุง ที่อำเภอเมืองชัยนาท ที่บรมธาตุนะครับผลักน้ำเข้าแม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อย ก็จะไหลไปไว้ที่สิงห์บุรี จากสิงห์บุรีก็ไปที่อ่างทอง รัฐบาลผลักน้ำไปเรื่อยเลยครับผลักน้ำไปเพราะว่า ถ้าไปเจ้าพระยามันจะ ท่วม อีกทางหนึ่งทางตรงกลางแต่น้ำน้อยอยู่ทางตะวันตกของเจ้าพระยา พอผลักไปมีปัญหาแล้วครับ ความจริงสิงห์บุรีและอ่างทองก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ทีนี้มีปัญหาครับท่านประธานครับ ผมไปเปิดภาพถ่ายทางอากาศท่านประธานดูสิครับน้ำน้อยเนี่ยนะครับ เขาเรียกแม่น้ำน้อยอย่าไม่แน่เรียกเป็นน้ำแม่น้ำน้อยเลยนั่นไปเป็นคลองเล็กๆหรือว่าเป็นท่อระบายน้ำมากกว่า ท่านดูสิครับ แม่น้ำน้อยมีสภาพ รูปที่หนึ่งท่านเห็นไหมฮะ ดูรูปที่บนบนจอนะครับ รูปที่สองท่านเห็นไหมฮะ ดินขึ้นมาเต็มเต็มหมดเลยครับ รูปที่สามครับเชิญครับ เห็นไหมตะกอนขึ้นจนไม่เกือบจะเป็นเหมือนคลองเล็กๆอะฮะเป็นท่อระบายน้ำด้วยซ้ำไปต่อไปครับ ทุกทั้งตลอดเวลาต่อไปครับ เห็นไหมตรงหัวโค้งนี่เต็มไปหมดเลยน้ำมันจะไหลไปได้ยังไง อีกหน่อยครับ เดี๋ยวมากไปนี่นี่เกือบหมดหมดทั้งทั้งคลองนะครับ เห็นไหม เอ่อลุกล้ำไปจนถึงเกือบจะเหลือช่องเล็กๆนะฮะท่านประธานครับตามตามผมไปดูนะครับ พอละเจ้าหน้าที่เยอะแยะผมถ่ายมาจากเยอะแยะนะครับทีนี้ เหตุผลเพราะว่าน้ำน้อยเนี่ยมันมีการลุกล้ำแม่น้ำ แล้วก็ตื้นเขินนะฮะแล้วก็มีบางที่เนี่ย น้ำเกือบ ไปไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูนี่คือเหตุผล ทำไมน้ำถึงท่วมสิงห์บุรี ทำไมน้ำถึงท่วมอ่างทองแล้วไม่ไปไปไหนเพราะว่าดันเข้าไป น้ำดันเข้าไป สิงห์บุรีและอ่างทองเป็นที่ลุ่มต่ำน้ำก็แค่ตรงนั้น แทนที่น้ำจะไหลจากน้ำน้อยไปออกที่บางไทร นะฮะจะออกบางไทร ปรากฏว่า น้ำก็ยังท่วมอย่างเดิม เพราะว่าไปไม่ได้น้ำน้ำเนี่ยไม่จากน้ำน้อยไป ตรงที่บางไทรไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำก็ท่วมขังอยู่ตรงนั้นชาวบ้านเดือดร้อนนี่คือผลงานของ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่รัฐบาลอุตส่าห์ตั้งมา ผมย้อนกลับไป ว่าทำไมล่ะครับสาเหตุน้ำท่วมจริงๆหมดเวลาแต่ขอพูดนะครับ น้ำท่วมเพราะว่า แม่น้ำลำคลองถูกลุกล้ำ แม่น้ำลำคลองนี่ตื้นเขิน ไม่มีที่เก็บน้ำฝนตกมามันก็ท่วมขึ้นบนถนนหมดบนบ้านหมดบนนาหมดนะครับอีกประเภทประเภทหนึ่งขออีกคำหนึ่งครับ อีกปัญหาหนึ่งคือ เราไม่มีแก้มลิงช่วยเก็บน้ำยามมีน้ำ และเอาน้ำมาใช้เมื่อแล้งนี่คือสาเหตุใหญ่ๆฝากรัฐบาลว่า ช่วยขุดลอกคูคลองแม่น้ำลำธารให้ลึกให้กว้างเท่ากับ ของเดิม และสร้างแก้มลิงให้มากที่สุดซึ่งเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดมากกว่าที่ไปสร้าง ผันน้ำจากเขตหนึ่งไปเขตเขตหนึ่งรูปน้ำหนึ่งขอบพระคุณท่านประธานครับ